ที่ผ่านมา ทำไมคนไทยถึงต้องเจอแต่เรื่องเลวร้ายต่างๆมากมาย ทำไม ประเทศไทยจึงต้องบอบช้ำมากมายเช่นนี้ แล้วใคร ที่จะช่วยกันทำให้ประเทศนี้กลับมาเป็นเหมือนเดิม คุณ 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 หรือคุณคิดว่าใคร คุณหรือเปล่า ที่จะต้องช่วยกันทำให้ประเทศนี้ กลับมามีรอยยิ้มได้เหมือนเดิม คุณใช่ไหม ที่จะทำให้ประเทศนี้ ก้าวต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง ถึงแม้สังคมไทยมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากมายและรวดเร็ว ผู้คนในสังคมมีการเบี่ยงเบนความสัมพันธ์ไปจากเดิม และสถาบันทางสังคมก็ทำหน้าที่ไม่ครบสมบูรณ์ สิ่งเหล่านี้เป็นปัจจัยพื้นฐานที่ทำให้เกิดปัญหาสังคมต่างๆมากมาย แต่พวกคุณคือผู้กล้า เหล่าปัญญาชนคนรุ่นใหม่ คนที่จะเป็นอนาคตของประเทศ คนที่จะช่วยพัฒนาประเทศนี้ ให้เจริญก้าวหน้าไปพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้ คนที่จะช่วยให้ปัญหาสังคมเหล่านี้ลดลงไป จงอย่าเสียเวลาเพียงเพื่อใช้ชีวิตไปในแต่ละวันอย่างสูญเปล่า จงเรียนรู้และพัฒนาตนเองต่อไปอย่างผู้กล้า เพราะคุณคือความหวังของประเทศไทย